นมไทยห่วย กินแล้วมันผื่นขึ้น มันจริง
เมืองไทยเนี่ยคุณภาพนมมันห่วยทุกคน เมย์เป็นคนที่แพ้นมวัวมาตั้งแต่เด็กนะคะ คือเมย์เป็นคนที่กินนมกล่องนมผงมาตั้งแต่เด็กเนี่ย แล้วเมย์ก็จะผื่นขึ้นแล้วก็ทาสเตียรอยด์มาเป็น 10 ปีเลยค่ะ
นมแบบไหนกินแล้วผื่นขึ้นคือประโยคข้างต้นนะคะ เป็นประโยคที่ดรีมได้มาจากคุณเมย์ค่ะ ที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ มีดราม่าเกี่ยวกับรายการของพี่วูดดี้ซึ่งเขาก็ลบคลิปอะไรกันไปแล้วนะคะ หมอดรีมก็ตามฟังอะไรไม่ทันค่ะ ซึ่งดราม่าทั้งหลายนะคะดรีมจะไม่ซ้ำรอยเดิม เพราะอะไร เพราะว่าอาจารย์เจตก็อธิบายได้ดีกว่าหมอดรีม นักวิชาการเกี่ยวกับเรื่องของ food science เอ่ยนะคะ หรือโภชนาการอะไรเอ่ยนะคะ หรือนักปศุสัตว์เอ่ยก็อธิบายได้ดีกว่าหมอดรีมค่ะ กรมอนามัยสาธารณสุขก็อธิบายได้ดีกว่าหมอดรีม เราฟังกันไปแล้วค่ะ ทีเนี้ยดรีมว่าประเด็นที่มันน่าสนใจนะคะ ที่ยังไม่เห็นมีคนพูดถึงเลยเนี่ยก็คือประโยคเด็ดนะคะ ที่คุณเมย์เขาเคยทำคลิปเอาไว้ว่า นมไทยมันห่วย กินแล้วมันผื่นขึ้น มันจริง คุณเมย์เขาไม่ได้หลอกค่ะ เขาพูดจริง แต่เขาพูดไม่หมด <laughs> ดังนั้นหมอดรีมก็จะมาพูดให้หมดค่ะ อย่างแรกเราต้องรู้ก่อนค่ะว่า นมวัวนะคะ มันจะสามารถทำให้เราเกิดผื่นได้ยังไงบ้างค่ะ มันผ่านด้วยกลไก 2 แบบด้วยกันค่ะ แบบแรกเราจะเรียกกันว่าเป็น immune mediated ก็คือการแพ้ที่เกิดมาจากภูมิ และ non immune mediated การแพ้ที่ไม่ได้เกิดมาจากภูมิ งงปะงง <laughs> ที่แบบแรกที่บอกว่ามันเป็นการแพ้ที่เกิดมาจากระบบภูมิคุ้มกันของเราเป็นตัวการจริงๆน่ะ เรามักจะใช้ชื่อภาษาอังกฤษสามัญว่า allergy ไง คือแพ้นู่นแพ้นี่แพ้นั่นนะคะ มันเป็นเหมือนกระโถนท้องพะโลงอันใหญ่ค่ะ ที่คนทั่วไปจะคิดว่า อุ๊ย ฉันแพ้ ฉันผื่นขึ้น ฉันทาครีมตัวนี้แล้วทำไมสิวขึ้น อ่ะ ฉันก็โบยไปว่า allergy ทั้งหมดเลย แต่ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ วงการแพทย์มันมีอะไรละเอียดซับซ้อนความหมายนะคะ ที่เราจะต้องหาปัจจัยสาเหตุแยกย่อยอะไรไปแบบ detail ลงลึกมากกว่านั้นค่ะคำว่า allergy ของคุณกับ allergy ของหมอดรีมก็จะแตกต่างกันค่ะ allergy ของหมอดรีมก็ต้องอิงตามตำราแพทย์เนาะที่เขาบอกว่าคำว่า allergy เนี่ยมันหมายถึง immune mediated ก็คือการแพ้ที่เกิดมาจากการกระตุ้นภูมิจริงค่ะ ซึ่งมันก็มีแยกย่อยไปด้วยนะว่าเป็นแบบ IgE หรือแบบ non IgE ค่ะ ซึ่ง IgE มันก็คือ immunoglobulin นี่แหละค่ะชนิดหนึ่งที่อยู่ในร่างกายของคนเรานะคะ เป็นแอนติบอดีค่ะ โดยที่ถ้าเกิดว่าเราพูดถึง allergy เนี่ยนะคะ อาการมันจะรุนแรงมากเลยค่ะ ก็คืออะไร ปากบวมตาบวม หายใจติดขัดคลื่นไส้อาเจียน ผื่นขึ้นแบบเป็นลมพิษอย่างนั้นน่ะ อันเนี้ยแหละค่ะ คือมันจะรุนแรง ให้ไปนึกถึงแบบการแพ้กุ้ง แพ้ยานะคะ มันจะแบบเห็นปัจจุบันทันด่วนเลยค่ะ หลักนาทีถึงชั่วโมงค่ะ เห็นเลยไอแบบที่2เนี่ยแหละค่ะ มันจะ take time ค่ะ ใช้เวลายาวนานแบบหลักชั่วโมง หลายๆชั่วโมง up ขึ้นไปจนถึงเป็นวันนะถึงจะแสดงอาการออกมาให้เห็นค่ะ เพราะว่านี่มันเกิดจากการที่ว่าสารบางอย่างค่ะ ที่เราได้รับไปจากอาหารการกินหรือว่าสิ่งที่เราสัมผัสไปเนี่ยนะคะ มัน ทำให้ร่างกายของเราเกิดภาวะ inflammation ค่ะ อักเสบ หรือ intolerance ค่ะ รับไม่ได้ ต้องใช้หลักแบบครึ่งวันน่ะ ถึงจะเห็นถึงจะรู้เรื่องนะคะ หรือเป็นวันๆเลยค่ะ ก็คือ 12-48 ชั่วโมงเนี่ยแหละค่ะ เราก็เลยจะเห็นอาการแสดงออกมานะคะ ก็เหมือนยังไงอะเหมือนเป็นแบบผื่นแพ้เลยอะผื่นแพ้แบบ contact dermatitis น่ะ หรือเป็น atopic dermatitis ที่เราเป็นนั่นแหละ ผื่นคัน ผิวหนังแห้ง แดง เป็นปื้นๆ อะไรแบบนี้ค่ะก็ในที่นี้มันเกิดจากการแพ้สารนั้นๆ โดยตรงในอาหารเลยค่ะ ซึ่งในหัวข้อคลิปนี้มันก็คือเรื่องน้ำนมวัวเนี่ยแหละค่ะ และอาการนะคะที่บอกไปอุ้ยนานๆ ต้องได้รับสารนั้นนานๆ คือกินนมวัวอันเนี้ยไปนานๆค่ะ ผิวหนังอักเสบมันกำเริบอะบางคนก็คือสิวขึ้น ซึ่งเราจะเห็นเลยนะคะว่าอาการมันจะไม่รุนแรงเหมือนแบบแรกเนาะที่แบบเหมือนแพ้กุ้งแพ้ยาปากเจอเหมือนเติมฟิลเลอร์มา3หลอดอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นแบบเหมือนผื่นขึ้นแบบเรื้อรังอะซึ่งถ้าให้ดรีมเดานะคะ คือคลิปนั้นน่ะที่คุณเมย์พูดอะแล้วเขาตัดออกมาเป็น teaser ของรายการใช่ไหม
ไม่แล้วพี่วูดดี้รู้ไหมว่านมในไทยอ่ะส่วนมากมันไม่ใช่นมแท้มันคือนมผงผสม
อันนี้
blah blah blah
เรื่องนี้sensitive มากเพิ่งโดนดราม่าไป
เพราะว่าเมย์อ่ะ <laughs> เป็นคนที่กินนมวัวเยอะตั้งแต่เด็กเพราะพ่อแม่อยากให้สูงซึ่งสูงจริงสูง 175 แต่ผื่นขึ้นแขนมาตลอดโดยไม่รู้ว่าเป็น lactose intolerance
ไม่ใช่
ได้ยินคำพูดคำหนึ่งมาที่เขาพูดว่าไม่รู้ว่าตัวเองเป็น lactose intolerance นี่ไงดรีมเลยขอเดานะคะว่าอาการที่คุณเมย์บอกนมไทยห่วยกินแล้วผื่นขึ้น คุณเมย์น่าจะหมายถึงว่าอาการของคุณเมย์ที่เป็นเนี่ยมันมาจากในกลุ่มเนี่ยค่ะ non immune mediated ก็คือการแพ้ที่ไม่ได้เกิดมาจากภูมิมันกระตุ้น ซึ่งก็อยู่ในหมวดหมู่ของ intolerance และก็ inflammation นั่นเองค่ะ แต่ทีนี้ทำไมมาถึงดราม่าใหญ่เหลือเกินนะคะ อันเนื่องมาจากว่าไอทฤษฎีเนี้ยค่ะ มันมีรากฐานมาจาก anti aging medicine ค่ะ เอ้าหมอดรีมก็เรียนมาไม่ใช่เหรอ คืองี้ในสงครามนะคะของวงการแพทย์เราเองอะค่ะ ก็ยังคงทะเลาะถกเถียงกันอยู่นะคะ กับทฤษฎีบางอย่างที่ใน ศาสตร์การแพทย์ชะลอวัยเขาเชื่อนะคะว่า ไอ้โรคที่กลุ่มอาการนะคะที่เราเป็นอยู่แบบนี้แล้วมันไม่สามารถอธิบายได้ด้วยตำราการแพทย์ของอายุรกรรมเอยศัลยกรรมเอยสูติเอยหรือว่ากุมารเวชเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือการแพทย์หลักที่เป็น conventional medicine แบบนั้นเนี่ยนะคะ มันอธิบายไม่ได้ เขาก็เลยมีทฤษฎีนะคะที่เอามาอธิบายกลุ่มอาการกลุ่มเหล่านั้นแหละค่ะ แต่ทีเนี้ยแพทย์อายุรกรรมบางท่านนะคะ หรือว่าแพทย์ที่อยู่ใน conventional medicine บางท่านเนี่ยก็อ่านแล้วรู้สึกไม่เชื่อนะคะ เขาก็เลยถกเถียงกันไงล่ะคะ ทีเนี้ยคลิปนี้นะคะ มันจะไม่เป็นคลิปที่เราจะมานั่งอธิบาย Game of Thrones นะคะ สงครามระหว่างแพทย์สองฝั่งกันนะคะ คือดรีมเกริ่นให้เพื่อให้คุณเข้าใจค่ะว่าทำไมในวงการ หมอไทยเราเองนะคะ ถึงได้ดราม่ากับเรื่องนมไทยห่วยกินแล้วผื่นขึ้น แล้วก็คำพูดจากคุณเมย์เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนไงที่จะเชื่อทฤษฎีของ anti aging เข้าใจปะ Gut brain skin axis มันแปลว่า แกนกลางที่เชื่อมโยงนะคะระหว่างลำไส้สมองและผิวหนังค่ะเป็นเรื่องของไมโครไบโอมระบบของจุลินทรีย์ สิ่งมีชีวิตตัวเล็กตัวน้อยที่อาศัยอยู่ในร่างกายเราและฮอร์โมนค่ะซึ่งแน่นอนล่ะทุกคนมันไม่ได้เชื่อไงเขาก็เลยเถียงกันไงคะมันจึงเปรียบเสมือนว่าอันนี้ดรีมพูดเป็นกลางนะเพราะหมอดรีมเป็นคนที่เรียนมาหลากหลายแขนงมากเลยไงคะดังนั้นเราก็จะขอพูดในฐานะคนเป็นกลางนะคะจากคนที่เรียนอะไรมาหลายๆอย่างเนี่ย คือ พอการที่ว่าใครคนใดคนหนึ่งนะคะพูดจาในเรื่องของทฤษฎีอะไรจำพวกเนี้ยแบบสุดโต่งอะค่ะมันก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งอยู่แล้วแหละที่รู้สึกว่าไม่ได้เห็นด้วยอยู่ทุนเดิมไงคืออย่าได้พูดอะไรมาสักนิดสักหน่อยนะฉันเตรียมจองรถทัวร์ไปลงเลยอะอันนี้มันคือพื้นฐานที่ดิมอยากให้คุณจับจุดให้ได้นะคะว่ามันเป็นจิตวิทยาของการที่ดราม่าเถียงกันในครั้งนี้ด้วยค่ะส่วนหนึ่งค่ะ ดังนั้นการฟังคลิปนี้ของดรีมต่อไปนี้ที่ดรีมจะอธิบายให้ฟังเนี่ยนะคะมันจะผสมผสานค่ะทั้งการแพทย์ที่มันเป็นการแพทย์อายุรกรรมอะ conventional medicine แล้วก็การแพทย์ที่เกี่ยวกับ anti aging ด้วยนะคะถ้าคุณฟังเองแล้วค่ะคุณต้องถอดหัวโขนออกซะก่อนว่าคุณน่ะฉันอยู่ลัทธิแบบการแพทย์อายุรกรรมหรือฉันอยู่ลัทธิ anti aging ค่ะแล้วมันจะทำให้คุณนะคะฟังดรีมอธิบายดราม่าครั้งนี้เราได้ประโยชน์มากยิ่งขึ้นค่ะเรายังไม่เอาเรื่องของนมไทยไม่นมไทยมาเกี่ยวข้องนะคะเอาเป็นแบบนมวัวโดยจักรวาลทั้งหมดนะคะมันมีทั้งสองอย่างเลยค่ะในแบบแรกที่ดรีมบอกว่ามันเป็น allergy อะ allergy คือการแพ้ที่มาจากภูมิคุ้มกันเรามัน alert ให้ตื่นขึ้นมาจริงๆนะคะซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นคลาสสิกเลยค่ะเป็นคลาสสิกที่แบบเจอได้เยอะเลยนะคะกับการแพ้แบบ IgE mediated milk allergy แต่มักว่าจะเจอในแค่เฉพาะเด็กๆค่ะโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มักจะหายไปค่ะ หรือบางคนก็อาจจะแบบยาวนานต่อเนื่องไปในผู้ใหญ่ก็ได้นะเพราะว่านี่คือการที่ว่าเจ้าร่างกายของเราค่ะอิมมูโนโกลบูลิน E นะคะหรือว่าแอนติบอดีตัวนี้เนี่ยแหละมันไปจับค่ะว่าเฮ้ยไอพวกแคสซีน alpha lactalbumin beta lactoglobulin เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือชื่อโปรตีนในนมวัวค่ะ IgE ในร่างกายเราอะค่ะมันไป detect ตรวจจับค่ะว่านี่คือ foreign antigen ค่ะผู้บุกรุกอะ มันก็เลยถูกกระตุ้นนะคะให้ mast cell เราค่ะหลั่งฮิสตามีนค่ะซึ่งเป็นสารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้ขึ้นมาและหนึ่งในนั้นอาการนั้นมันก็คือภูมิแพ้ผิวหนังยังไงล่ะคะลมพิษอะและก็อาจจะมีอาการอื่นๆร่วมด้วยนะคะอย่างเช่นอาการคลื่นไส้อาเจียนอาการทางเดินหายใจ อักเสบ นู่นค่ะไปโรงพยาบาลเถอะส่วนอย่างที่2เนี่ยนะคะก็คือเป็น non IgE mediated cow allergy ค่ะก็ยังคงอยู่ในโซนของ allergy ถูกปะก็คือแพ้แบบรุนแรงค่ะแต่ในแบบเนี้ยที่มันไม่ได้พึ่งพาเครือข่ายของการกระตุ้นไอตัว immunoglobulin E อะค่ะ มันจะมักเกิดในคนที่เป็น atopic dermatitis ค่ะคือต้องมี เงื่อนงำเดิมอ่ะคือเธอเป็นภูมิแพ้ผิวหนังอยู่เดิมแล้วอะค่ะเวลากินนมวัวเข้าไปเจอโปรตีนวัวก็จะไปกระตุ้นตัวเซลล์ภูมิคุ้มกัน T เซลล์ค่ะทำให้เกิดสภาวะการอักเสบขึ้นอันเนื่องมาจากว่าไป up regulate ค่ะหรือว่าทำให้พวกเอนไซม์นะคะที่เป็น pro inflammatory mediators อะโอ้ยพูดก็ยิ่งงงนะคะหรือไซโตไคน์ไงสารสื่อระหว่างเซลล์ไงที่หมอดรีมชอบพูดชื่อนี้นะคะในวิชา Stem Cell 101 ใช่ปะเนี่ยมันจะมีไอ้พวกสารสื่อระหว่างเซลล์นะคะที่เป็นตัวชักนำทำให้เกิดกระบวนการอักเสบในร่างกายของเราค่ะอันได้แก่ interleukin 4 interleukin 13 และ TNF alpha เป็นต้นเนี่ยค่ะคือโปรตีนในน้ำนมวัวนะคะก็สามารถไปกระตุ้นไอ้พวกนี้ให้มันเกิดขึ้นได้แล้วร่างกายเราก็จะเกิดภาวะอักเสบค่ะซึ่งไปทำลาย skin barrier ไง โครงสร้างกำแพงผิวของเราค่ะก็เกิดอาการอักเสบแล้วก็ไม่สมดุลนะคะดังนั้นผื่นก็เลยขึ้นไงคะไอ้สองแบบแรกอะค่ะมันยังอยู่ในตำราของแพทย์อายุรกรรมที่เป็น conventional medicine หลักใช่ปะเราจะก้าวกระโดดไปค่ะเอาทฤษฎีนะคะที่ดรีมเดานะคะว่าสิ่งที่คุณเมย์พูดในรายการนั้นน่ะมันหมายถึงอันนี้แหละค่ะก็คือ gut brain skin axis ค่ะนี่คือทฤษฎีของ anti aging นะคะที่อยู่ในหัวข้อของ non immune mediated เพราะใน anti aging นะคะเราจะเชื่อว่า gut ก็คืออะไรลำไส้นะคะ brain ก็คือสมองค่ะ skin ก็คือผิวหนังของเราค่ะมันมีจุดเชื่อมโยงกันนะคะเอ้ยมันดูเป็นอวัยวะที่มันห่างไกลกันมากเลยนะแล้วมันคนละหมู่คนละเหล่าประโยชน์ก็คนละอย่างกันเลยนะแล้วมันมาเชื่อมกันได้ยังไงค่ะซึ่งทฤษฎีหลักๆเนี่ยที่เกี่ยวกับเรื่องการแบบผื่นขึ้นแล้วกินนมวัวเนี่ยนะคะมันจะแบ่งเป็น2อย่างก็คือ 1. lactose intolerance กับ 2. microbiome ค่ะมาที่ lactose intolerance ก่อนเพราะว่าคุณเมย์เขาพูดในคลิปนั้นด้วยใช่ปะ
เมืองนอกไปยุโรปไปกินชีสเขาไปญี่ปุ่นกินแล้วทำไมท้องไม่อืดเหมือนกินอยู่เมืองไทย
เพราะของเราใส่ผงเหรอครับ
ใส่หลายอย่างเลยถ้าต้องถามเนี่ยใส่อะไร
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนมันเป็น
คุณเมย์บอกไง กินนมไทยแล้วท้องอืดอันนี้มันอาจจะสื่อถึงได้นะว่าคุณเมย์กำลังพูดถึง lactose intolerance หรือเปล่าเพราะอาการท้องอืดมันคือหนึ่งในอาการแสดงของ นี่แหละค่ะ lactose intolerance ซึ่งก็แปลว่าเป็นภาวะที่ร่างกายของเรานะคะมันทนไม่ได้กับการที่มีน้ำตาลแลคโตสในนมมาเยือนจ้ะภาวะนี้มักจะเกิดในคนที่ไม่มีเอนไซม์แลคเตสค่ะหรือเอนไซม์แลคเตสเนี่ยมันน้อยนะคะย่อยน้ำตาลแลคโตสในนมวัวไม่ได้หรือว่าได้น้อยค่ะจนทำให้เกิด unabsorbed lactose ferment ค่ะก็คือเป็นพวกกลุ่มที่เป็น by product หรือว่าเศษชิ้นส่วนนะคะที่น้ำตาลนมแลคโตสมันไม่ได้ย่อยอ่ะแล้วมันก็เกิดอาการหมักหมมในร่างกายค่ะเพราะร่างกายของคนเรานะคะใน gut ค่ะหรือว่าในลำไส้ค่ะจะมีแบคทีเรียนะคะเจ้าถิ่น normal flora ใช่ปะเป็นแบคทีเรียตัวดีค่ะคอยย่อยพวกอาหารต่างๆของเราพวกนี้นะคะให้มันอยู่ในสภาวะสมดุลไม่เกิดก่อโรคค่ะ กลุ่มแบคทีเรียตัวนี้นะคะ มันเป็นแบคทีเรียเด็กดี บางท่านเขาก็เรียกว่าแบคทีเรียตัวดีโปรไบโอติกอะไรอย่างงี้ไง แต่วันดีคืนดีเขาไม่มีความสมดุลค่ะ ล้มหายตายจากนะคะ ใครจะมาอยู่แทนคะ ก็เพราะกลุ่มแบคทีเรียที่เป็น pathogen ไงคะ ก็คือแบคทีเรียก่อโรค เขาก็ต้องมาสิงสถิตดินแดนแห่งนี้แทนนะคะ ก็เลยทำให้เกิดสภาวะที่มันไม่สมดุลค่ะ นี่แหละค่ะ ทาง anti aging จึงเชื่อว่า น้ำตาลแลคโตสนะคะที่ย่อยไม่หมดนะคะ แล้วก็หมักหมมสะสมนะคะ เป็นเศษเสี้ยวอะไรพวกนี้ก็เหมือนกับขยะค่ะ ที่แบคทีเรียตัวดีเราไม่ชอบค่ะ ร่างกายเราก็เสียสมดุลนะคะ มันจึงเกิดภาวะ leaky gut ค่ะ หรือว่า gut permeability หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ ลำไส้มันรั่ว หมออายุรกรรมเกาหัวแกกๆๆเลยค่ะ ไหนเอากล้องมาส่องดูซิ endoscopic ไปดูเลยว่าแผลที่ anti aging นางบอกเนี่ย มันอยู่ตรงที่แห่งหนใด สุดท้ายไม่เจอ anti aging ก็บอกว่า leaky gut มันเป็นภาวะที่เกิดขึ้นในระดับเซลล์ you เอากล้องไปส่องอ่ะ มันก็มองไม่เห็นหรอก you จะเห็นได้ก็ต่อเมื่อ เซลล์มันพัง พังจนเห็นว่ามันเป็นแผล มัน too late อะ it's too late to detect อะมันสายไปซะแล้ว คือร่างกายมันพังเสื่อม มันเกิดภาวะ leaky gut แบบนี้สะสมเรื้อรังไปนานๆ หลายๆ ปี จนมันเสื่อมจนเห็นเป็นแผลโบอะแล้วส่องกล้องมาถึงได้เห็น กว่า you จะ detect มันก็ช้าไปแล้ว เห็นไหม คุณเข้าใจหรือยัง ว่าการที่เขาสองคนทะเลาะกันอะมันทะเลาะกันแบบนี้ ฝั่งของหมออายุรกรรมเขาก็อยากให้เห็นเป็นตัวเป็นตนน่ะไหนอะไหนอะ leaky gut มันอยู่ตรงไหน แต่ anti aging ก็บอกว่า ศาสตร์ของฉันมันคือศาสตร์ป้องกัน prevention ทฤษฎีที่ฉันสร้างขึ้นมาเนี่ยนะคะ หรือว่าเชื่อถือปฏิบัติขึ้นมาเนี่ยนะคะ มันเป็นทฤษฎีป้องกัน เพราะฉะนั้นบางอย่างอ่ะ มันไม่ได้จำเป็นต้องเห็นด้วยตาเปล่า แต่มันสัมผัสได้ว่ามันมีตรงนั้น มันอยู่ตรงนั้น gut brain skin axis โอเค เราจะไม่ ไปต่อเรื่องพวกนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะยาวค่ะ กลับมาที่นมไทยห่วยกินแล้วผื่นขึ้นกันต่อค่ะ อ่ะเราพูดถึงอะไรคะ leaky gut ค่ะ สมมุติว่ามันมีตรงนี้ภาวะลำไส้รั่วนะคะ มันจะเกิดอะไรค่ะ ก็คือว่าร่างกายของคนเราอะค่ะ มันก็จะเกิดปฏิกิริยากระตุ้นให้สร้างไอ้พวกนี้แหละค่ะ cell mediator หรือว่าพวกไซโตไคน์ค่ะ ที่เป็น pro inflammatory cytokine เป็นกลุ่มของสารที่กระตุ้นอักเสบอีกแล้ว อีกแล้วค่ะ พวก interleukin อะไรทั้งหลายพวกนั้นน่ะ สารตัวนี้ค่ะ LPS ค่ะ Lipopolysaccharide นะคะ ที่เป็นเศษชิ้นส่วนนะคะ องค์ประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์แบคทีเรียแกรมลบค่ะ ที่อาศัยอยู่ในลำไส้ของเรานั่นแหละ มันก็หลุดลอดไปนะคะ พอมันรั่วไปหลอดเลือดทั้งหมดแล้วไงคะ gut skin มันถึงเชื่อมโยงกันได้ไงนะคะ ก็เลยทำให้เกิดสภาวะที่ว่าผิวหนังก็อักเสบตามกันไปค่ะ เราอาจจะเห็นว่าคนไข้กลุ่ม lactose intolerance นะคะ ก็จะมีภาวะ eczema ผื่นขึ้นเหมือนคนเป็นภูมิแพ้ผิวหนังอะ psoriasis ค่ะ ก็คือ สะเก็ดเงิน นึกชื่อไทยไม่ออก <laughs> หรือสิวขึ้นก็มี ทีเนี้ยอีกอันหนึ่งที่ดรีมบอกไปค่ะ นอกจาก lactose intolerance แล้วเราก็ยังมี microbiome ค่ะ ทฤษฎีนี้ก็ใกล้เคียงกับไอ้เรื่อง normal flora แล้วก็ pathogen แบคทีเรียอะไรที่ดรีมเล่าไปนั่นแหละค่ะ แบคทีเรียตัวดีนะคะ แบคทีเรียตัวร้ายค่ะ เนื้อเรื่องเดียวกัน ทีนี้เกี่ยวอะไรกับนมวัวนะคะ เพราะนมวัวมีโปรตีนแคสซีนค่ะ และก็โปรตีนอื่นๆด้วยนะ ที่เขาเชื่อค่ะ ว่ามันสามารถไปรบกวนการทำงานฟังก์ชันของแบคทีเรียตัวดีที่เป็น normal flora ในลำไส้ของเราได้ค่ะ และเรื่องราวก็เกิดวนไปเหมือนกับที่บอก leaky gut นั่นนะคะ รวมไปถึงถ้ามันหนักๆอะค่ะ เราจะเรียกสภาวะนี้ว่า dysbiosis ค่ะ ก็คือความหลากหลายของตัวแบคทีเรียนะคะ หรือว่าเชื้อจุลินทรีย์ที่อยู่ในร่างกายของเราค่ะ มันเสียสมดุลไปค่ะ แบคทีเรียตัวดีหายหัวไปไหนหมดนะคะ เหลือแต่ตัวร้ายๆทำให้เราเกิดสภาวะต่างๆค่ะ ท้องอืด ผื่นขึ้น แบบที่คุณเมย์กำลังเอื้อนเอ่ยถึงอะเอ้ยแต่อันนี้บอกก่อนนะคะว่ามันเป็นการเดาล้วนๆของหมอดรีมเลยนะคะแม่ใครจะไปรู้ว่าคุณเมย์เขาคิดอะไรเขาพูดแบบนั้นออกมาเพราะอะไรนะคะ เพราะใจมนุษย์เรามันยากแท้ อะไรนะมันยากลึก อะไรอะอย่างลึกยากแท้ที่จะโอ้ย <laughs> อะไรใจคนเรามันยากแท้ที่จะหยั่งถึง เพราะดรีมก็ไม่รู้นะคะว่าคุณเมย์เข้าไปทำ serum immunoglobulin E test หรือว่า skin prick test หรือยังจะได้รู้ว่า เอ๊ะ ตกลงฉันเป็น immunoglobulin E allergy หรือเปล่า หรือเป็นแบบ non immunoglobulin E เป็น lactose intolerance ไหม ลองหยุดกินทั้ง 2-4 สัปดาห์ทำหรือยัง หรือทำ re-challenge test ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีวิธีการตรวจอะค่ะที่จะชี้วัดเพื่อนำสู่การวินิจฉัยที่แบบ definite diagnosis นะ
เมืองไทยเนี่ยคุณภาพนมมันห่วยทุกคนมันไม่ใช่นมวัวจริงๆผสมนมผงและสารเติมแต่งนู่นนั่นนี่มากมาย กลับมาเรื่องที่หนึ่งก่อนสุขภาพของลำไส้ คือเมย์เป็นคนที่กินนมกล่องนมผงมาตั้งแต่เด็กเนี่ยแล้วเมย์ก็จะผื่นขึ้นแล้วก็ทาสเตียรอยด์มาเป็น 10 ปีเลยค่ะ เมย์เคยทำ low inflammation diet เขาก็จะให้งดอาหารที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ของผนังลำ
ดรีมจะไปรู้แล้วเขาทำหรือยังไม่ทำนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันคือการเดาค่ะ เดาจากการฟัง teaser ของรายการคุณวูดดี้มาเท่านั้น คุณอย่ามาเอาเป็นเอาตายอะไรกับหมอดรีม แล้วจบยังอะหมอเรื่องไอ้นมวัวไทยผื่นขึ้นในคุณเมย์เนี่ย ยังมีอีกค่ะ มีอีกเหรอ มีค่ะ ทฤษฎีที่ 4 นะคะ ก็คือเรื่องของ hormones and growth factors หรือที่เราจะเรียกรวมว่าเป็น bioactive molecules ค่ะ สารชีวโมเลกุลทั้งหลายทั้งแหล่แหละ อุ๊ย หมอ นี่หมออ่ะ เคยพูดที่อยู่ใน Stem Cell 101 ไม่ใช่หรอ ที่หมอดรีมบอกว่าเป็นอะไรนะ Biomedical Technology from Cells and Product ที่เราเอามาใช้ใน อะไรนะ โปรแกรมหลุมสิวและผิวย้อนวัย เห็นไหม คลิปดราม่านมวัวหมอดรีมก็ tie-in ได้นะ เรามักจะพูดถึงในด้านความดีงามของ growth factors และ cytokine cell mediator ใช่ไหมที่มันเป็นสารสื่อระหว่างเซลล์มันกระตุ้นทำให้เซลล์ของเราค่ะมันมีกระบวนการสร้างใหม่นะคะกระบวนการเจริญเติบโตกระบวนการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปทำหน้าที่อย่างเฉพาะเจาะจงนะคะทำให้ฟังก์ชันร่างกายของเรามันเป็นปกติค่ะเอามาฆ่าเซลล์ที่มันใช้ไม่การไม่ได้แล้วมาปรับปรุงเซลล์ที่มันเดี้ยงไปนะคะให้กลับซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอกลับมาใช้งานได้ใหม่โอ้โหประโยชน์มันสารพัดมากเลยเพราะว่าตระกูล Family ของไอสารพวกนี้ที่อยู่ในร่างกายแล้วนะคะ Bioactive Molecules เนี่ยค่ะเยอะเยอะมากเลยค่ะดังนั้นแล้วการที่หมอดรีมอธิบายไปชอบพูดคำว่า growth factors นะคะแล้วก็ tie in ในโปรแกรมผิวย้อนวัยอะไรของเราอันนั้นน่ะคือมันคือหัวข้อหนึ่งเท่านั้นค่ะซึ่งจักรวาลใหญ่ของพวกน้อง bioactive molecules ค่ะมันก็มีตัวดีตัวร้ายนั่นแหละปะปนกันไปซึ่งตัวร้ายนะคะก็ไม่ได้ร้ายอย่างแท้จริงเพราะตัวร้ายมันเป็นตัวเหมือนมาคานอำนาจตัวดีซะมากกว่าค่ะเรื่องนี้มันยาวแต่เราเอาคร่าวๆเพราะว่าเอาเรื่อง bioactive molecule นะคะที่มันเกี่ยวข้องกับนมวัวนี่แหละนมไทยห่วยกินแล้วผื่นขึ้นตัวแรก IGF-1 Insulin Growth Factor 1 นั่นเองค่ะอุ๊ยอันเนี้ยมันคุ้นมากเลยนะคะ มันมีส่วนช่วยในการสร้างคอลลาเจนไม่ใช่เหรอวะกระตุ้นคอลลาเจนโอ้ยคนหลุมสิวคนผิวใหม่อยากได้ผิวเด็ก มักจะชอบตัวนี้ไม่ใช่เหรอหมอใช่มันเป็นตัวเสริมสร้างผิวของเราค่ะให้ผิวของเรามันมีความแข็งแรงแข็งแกร่งเพราะว่าสามารถไปกระตุ้นการเจริญเติบโตของ keratinocyte ค่ะก็คือเซลล์ผิวหนังนะคะอยู่ในชั้นหนังกำพร้าของเราก็มี keratinocyte แต่ถ้า เรามีอย่างไม่สมดุลล่ะ คือมันมีการศึกษาวิจัยไงคะว่าบางรายงานนะคะเขารายงานว่า IGF-1 นะคะที่อยู่ในน้ำนมวัวค่ะมันสามารถไปกระตุ้นการเจริญเติบโตของไอ้เจ้า keratinocyte ในผิวหนังของเราได้นี่แหละแล้วก็เกิดอาการอุดตันรูขุมขนค่ะเป็นสิวอุดตันไงจ๊ะเธอคิดภาพง่ายๆก็คือว่าไอ้ตัวเซลล์ keratinocyte นะคะมันก็สร้างเคราตินสร้างโปรตีนอะไรมันเยอะอะเยอะเกินไปจนมันอุดเป็นจุกก๊อกอะค่ะอยู่ที่รูขุมขนของเราก็เลยเกิดสิวอุดตันนั่นแหละแค่นั้นแหละแต่มันไม่ได้เป็นทุกคนไง มันไม่เป็นทุกคนแต่มันมีรายงานว่ามันเป็นไปได้ในบางคนเก็ตปะ ดังนั้นพระพุทธเจ้าถึงสอนไงคะว่าให้เดินทางสายกลางไม่เยอะไปไม่มากไปไม่น้อยไปค่ะ เราจะต้องนะคะไม่ต้องเอามาดราม่ากับ growth factor ที่หมอดรีมใช้ในการรักษาหลุมสิวแล้วก็ผิวย้อนวัยนะคะเพราะอันนั้นน่ะเราใช้ในแบบขนาดที่กำลังพอดิบพอดีคือ IGF-1 มันไม่ใช่ผู้ร้ายค่ะแต่ถ้าน้องมีมากเกินไปไม่เดินทางสายกลางตามที่พระพุทธเจ้าสอนไงมันก็จะกระตุ้น keratinocyte มากไปจนทำให้เกิดภาวะสิวอุดตันได้ไง2 insulinotropic peptides หรือว่า ตัวโปรตีนที่อยู่ในเวย์โปรตีนอุ้ยหนูกินเวย์อยู่เพราะหนูกำลังปั้นซิกแพคแบบคุณเบเบ้มันผิดละหมอ คือไม่ผิดค่ะ แต่อันเนี้ยมันก็มีรายงานไงว่าโปรตีนจากน้ำนมวัวนะคะ ที่สกัดออกมาเป็นเวย์โปรตีนให้เราแล้วค่ะ มันเจอพวกกลุ่มโปรตีนเพปไทด์ที่ไปกระตุ้นการหลั่งอินซูลินค่ะ และอินซูลินมันเกี่ยวอะไรกับผื่นนะหมอ เคยได้ยินปะที่เขาบอกว่ากินน้ำตาลน่ะ แล้วมันจะเกิดสิวนะโบราณดั้งเดิมเลยที่บอกว่ากินช็อกโกแลตแล้วทำให้เกิดสิวอ่ะเขาหมายถึงว่าน้ำตาล fast sugar ค่ะ ที่อยู่ในช็อกโกแลตค่ะ ไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นช็อกโกแลตเสมอไป คือน้ำตาลทุกอย่างอ่ะที่เป็น fast sugar กินไปอะค่ะ แล้วมันจะเกิดสิว เพราะนี่ไงคะ นี่ไง มันมีตัวโปรตีนค่ะ กระตุ้นการสร้างอินซูลินให้เพิ่มมากขึ้น เพราะอินซูลินมันเป็นตัวกำจัดน้ำตาลที่อยู่ในเลือดของเราใช่ปะให้เข้าสู่เซลล์ค่ะ และเอาไปใช้งาน แต่พอมันมีเยอะมันกำจัดไม่พอไม่ทันไง อินซูลินก็เลยต้องเพิ่มมากขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพื่อแข่งกับน้ำตาลที่มันอยู่ในเลือดของเราที่ตัวเราเองนี่แหละกินเข้าไปค่ะ จากการที่มีอินซูลินเพิ่มนะคะ ก็เกิดการทำงานที่ overactive ค่ะทำงานมากเกินไปของเซบัมค่ะ การผลิตน้ำมันของต่อมไขมันบนผิวหนังของเรานั่นเอง ก็ไงอะเกิดสิว เกิดกระบวนการอักเสบค่ะ ยังไม่หมดนะคะในกลุ่ม bioactive molecule ค่ะ ยังมีอีกตัวหนึ่งก็คือฮอร์โมนแอนโดรเจนค่ะ กลุ่มนี้นะคะมันจะปะปนอยู่ในส่วนของโซนไขมันของนมวัวค่ะ เป็นฮอร์โมนกลุ่มที่จะมาสามารถกระตุ้นให้เกิดสิว ซึ่งกลุ่ม bioactive molecule นี้นะคะ มันมักจะทำให้เราค่ะเกิดภาวะที่เราเรียกว่า acneiform eruption ค่ะ ก็คือผื่นขึ้นน่ะแบบคล้ายสิว เพราะกลไกการเกิดของ acneiform ค่ะ มันไม่ได้เหมือนสิวตามธรรมชาติที่แบบไขมันอุดตันแล้วแบคทีเรียก็มากินไขมันตรงนี้นะคะ แล้วก็เกิดกระบวนการอักเสบเป็นสิวเม็ดเป้งออกมาอะไรเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่แบบนั้น อันเนี้ยมันเกิดส่วนใหญ่มันมาจากมนุษย์ทำเองทำตัวเองค่ะอย่างเช่น ไปทาสเตียรอยด์ระยะเวลายาวนาน ยากดภูมิค่ะ ก็ทำให้เกิด acneiform eruption ได้ หรือนี่ไง นักเพาะกายกินเวย์โปรตีน ที่บอกไปอะไรนะ insulinotropic peptide มันก็เกิด acneiform eruption ได้ค่ะ แล้วจำได้ปะหัวข้อคลิปที่บอกว่าต้องกินนมแบบไหน skim milk คือตัวดีค่ะ ก็คือนมพวก non fat เนี่ยแหละค่ะ ที่เอา fat ออกเป็นนมพองขาดมันเนยอะไรทั้งหลายทั้งแหล่คนลดความอ้วนชอบกินน่ะ พวกนั้นแหละ ตัวดี เอ้ย เดี๋ยวพูดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวบรรดานม skim milk จะมาลงทัวร์ลงหมอดรีมอีกไหมเนี่ย ต้องต่อคลิปหน้าแล้วค่ะ คลิปนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ หัวบวมมากเลยนะคะ สรุปแล้วนะคะ นมไทยมันห่วยจริงไหม กินแล้วมันผื่นขึ้นจริงไหม ดรีมขอบอกเลยค่ะ ว่ามันไม่เสมอไป และมันก็ไม่ใช่ว่าจะถูกทั้งหมดค่ะ กับการที่ ลาวทีมแก๊งอินฟลูนะคะ เขาจะสรุปแบบนั้นค่ะ ในแบบ short clip สั้นๆ ตรงนั้นนะคะ มันมีเงื่อนงำทฤษฎีอะไรอธิบายอยู่ที่ดรีมพูดมาทั้งหมดอะตั้งแต่ immunoglobulin E เอย allergy intolerance inflammation gut brain skin axis โอ้นั่นแหละค่ะ ทั้งหมดมันมีอธิบายอยู่นะคะ แต่มันก็ไม่น่าจะต้องมาโยงกับคำว่านมไทยปะ นมอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะว่าทฤษฎีนี้นะคะ ที่ดรีมเล่ามาให้ฟังทั้งคลิปเนี่ยมันเป็นทฤษฎีทั้งโลก ไม่ใช่ทฤษฎีเฉพาะเกิดโรคพวกนี้ในคนไทยที่กินนมจากนมวัวไทย คั้นโดยคนไทยอะไรอย่างนี้เท่านั้นค่ะ ซึ่งคลิปนี้ของดรีมนะคะ ก็คือดรีมพยายามเอาวิทยาศาสตร์ค่ะ มายืนยันเหตุผลในเรื่องผื่นขึ้นกับนมค่ะ ให้คุณเข้าใจแหละว่าสิ่งที่เขาพูดนะคะ มันไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับนมไทยไม่นมไทยค่ะ เพราะนมอะไรใด ๆนะคะ ที่เป็นนมวัว มันก็เกิดสภาวะโรคแบบนี้ได้ ไม่จำเป็นเฉพาะกับนมไทยค่ะ กินได้ แต่ไม่แตกแล้วเหรอ ยังไม่จบนะ มันก็มีอยู่จริงๆนะสำหรับคนแพ้นมไทยอ่ะ แล้วผื่นขึ้นน่ะ มันมีอยู่ เรื่องนี้อีกยาว เป็นนมชนิดไหน เดี๋ยวว่ากันคลิปหน้าค่ะ